ไว โปรโมท
ต้องมาอยู่ทางนี้
เว้าก็เป็น
หลบสิ
ไว ไทยเยอะแม่ยังมา
ถือเอา
โปรโมทมาเลยลูก
ต้องฝั่งนี้
มา
เอาใหม่ดู
มาแล้วมาแล้ว อ่า เอ้าเอ้า โยม
ปักคอไว้
พอไว้ ตกลงจะว่าใจหรือเปล่า
<laughs>
เอาสักที่สิลูก เอาสักอย่างลูก จะลาวหรือไทยก็ได้ หมัดคอไว้
เขามา งัดงัดงัด
งัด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 
งัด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 
กดไหลย้อน เป็นเหรอ
แพตตี้ ฮัลโหล
เอาให้นั่ง30 นาทีอยู่ อีเมลว่าโอ้กูก็บ่ไหวแล้ว30 นาที เช้าเลย นั่นนั่น
เคนโดสวัสดีค่ะ
ครับผม
เจ๊ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
เคนโดครับ ชื่อเคนโดกองปราบครับ
ชื่ออะไรนะครับ
เคนโดกองปราบครับ สองพยางค์มันธรรมดาไปครับ เอาสี่พยางค์โลกจึงจำนะลูก เคนโดกองปราบครับผม
อยู่กับใครครับ
กับคุณยายครับ
อะไรครับ
คุณยายครับเอาลูกกู เคนโด ดูดูง่วงแล้ววะลูก ง่วงง่วงง่วง
มาพี่
ง่วงง่วงง่วง
โปรโมทมานี่
ง่วงง่วงง่วง
เอ้ย แพตตี้มานี่
อื ม อื
มานี่เร็ว
ม
สองคนอ่ะ
อืม อื
เปียผมหายผมหมด
ม อื
กันตะกอนอ่ะ
ม
มานี่
อืม
เจ้า
อืม
โปรโมทร้องเพลงดู
เอาลองแม่ลองแม่
งัดงัดงัด
<laughs> เพลงอื่นแน่
ง่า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 
แพตตี้ร้องเพลง มันมืด มันมืด <laughs> ตะบู
ตำหงปกปกปก ตำหงอะ เออเออเฮ็ดก็เป็น
นั่นน่ะ นั่นน่ะ